ลูก
สวัสดีครับ
adverb ตัวไหนที่นักเรียนคิดว่ามีความหมายเหมือนคำว่า so
วันนี้เรามาเจอกับ น้องต๋อม ต๋อมค็อกเทล
ได้เห็นไหมคะลูกใช้ตัวนี้แทนใช่ไหมคะ
ดูต๋อมค็อกเทล
ดังนั้นหรือใช้คำว่าอะไรคะลูก
โชว์โชว์
therefore ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เหมือนกันถ้าเรียนใช้คำว่า
โอ้
but ขึ้นต้นประโยค but จบสวยไหม ไม่สวยพยายามอย่าใช้ใช้
เขย่าด้วยเขย่าเขย่าขวด
adverb อะไรที่มีความหมายในการในการบอก disagreement อ่า however nonetheless nevertheless อะไรนะลูก
โอ้ ควงควง โอ้โหโอ้โห
in other hand ใช้ได้หมดเลยนำขึ้นต้นประโยคตามด้วยคอมมาและตามด้วยนี้เพื่อความสวยงามในการเขียนอันนี้จริงๆนะคะ
โอ้โห โยนโยน
ความสวยงามทางด้านภาษา โอเคไหมแต่ที่เราเรียนกันมาถามว่าถ้าใช้ตัวนี้ใช้ตัวนั้นนะผิดไหมใช้ใช้
โอ้รับได้ด้วย
so ใช้ and ใช้ but ผิดไหมไม่ผิดแต่เขาก็จะรู้ว่าโอ้เราก็เรียนมาแค่นี้จริงๆ
เสร็จหรือยัง
โอเคไหมคะ get ไหม
กินกิน
อันที่สามจบแล้วนะ อันที่สองง่ายไหมเร็วมาก อันที่สามอันที่สามเราพูดไปแล้วว่ามันทำหน้าที่เป็น
เฮ้
conjunction มันวางอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ แต่นี้คุณจะมาพูดถึง conjunctive adverb ที่จะทำหน้าที่เสมือน adverb คือไป